เฮ้ย เท่าไหร่โอ้โหคูณเยอะจัดคนดู หกบาท ร้อยยี่สิบสองบาทมาแล้วครับคนดู เออมาจนได้ครับฟู่ อย่างนี้สิมีตังต่อทุนแล้วคนดูเราต้องขึ้นเลยครับอุ้ยครีม เออปลา โอ้ยครับขอกราบสวีดัสสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับและวันนี้ก็พบกับผมหมูเด้งสนั่นจอกันเช่นเคยนะครับและเกมในวันนี้ผมก็พามาอยู่ในเกมค่าย พี จี นะครับเกมตกปลาครับนักล่าปลาใหญ่แห่งแม่น้ำแยงสี่เกียงนะครับเออ ทุนในวันนี้ผมพกมาห้าสิบบาทนะคนดู จะเริ่มไต่ที่ เฮ้ย เบ็ดสามเลยละกันนะครับฟู่เริ่มกันเลยครับ มันจะเป็นยังไงมาลุ้นกันเลยครับ มันจะแจกหรือมันจะแหลก เออมาแล้วช็อตแรกคูณมาเออ ครีม เมื่อกี้ครีม ครีมปลดเบ็ดนะ เออคูณสิบสาม สามสิบเก้าโอ้โหทำไมได้น้อยจัดเลยอ่ะฟู เฮ้ย เท่าไหร่โอ้โหคูณเยอะจัดคนดู หกบาท ร้อยยี่สิบสองบาทมาแล้วครับคนดู เออมาจนได้ครับฟู อย่างนี้สิมีตังต่อทุนแล้วคนดูเราต้องขึ้นเลยครับอุ้ยครีม เออปลา ฉลามโอ้โหเครื่องอะไรเนี่ยเออกล่อง กล่องใส่เหยื่อเออใช่คนดูกล่องใส่เหยื่อนะคูณยี่สิบเจ็ด เท่าไหร่แปดสิบเอ็ดอือหือ มันลงไม่เยอะเท่าไหร่นะคนดู แต่ก็ได้อยู่ครับฟู่เออ ขึ้น ผมขอไต่ที่เบ็ดหก เลยแล้วกันนะครับ ไปเลยครับคนดู ไม้แรกมาเลยเออ ไหลต่อดิช็อตนี้กล่องใส่เออกล่องใส่เหยื่อ มาอีกแล้วครับฟู่ ต่อยาวๆไปดิ หุยคูณสี่สิบห้าคนดูหกบาท ได้เท่าไหร่สองร้อยเจ็ดสิบอุ้ยของแท้คนดู เมกาวินครับเอาเรื่องจัดๆคนดู อย่างนี้ต้องขึ้นเบ็ดเลยครับขึ้นเบ็ดใส่อีกแล้วครับคนดู รอไม่ไหว วิอะไรอะไรผมทำอะไรของผมเนี่ย เบ็ดแปดเลยครับคนดูไต่ไปเรื่อยๆนะครับฟู เป็นยังไงมาดูครับ เออ ขึ้นเบ็ดแล้วมันจะแจกเราไหม ครีมมาแล้ว โอ้โหไม่ไหลต่อนะครับคุณดู มาแล้วฟู่ เฮ้ย ยังไง ยังไงไม่มีตัวแจกครับคุณดูแปดบาท เออยังไหลต่อนะฟู่ อุ้ยสามสิบห้า แปดบาทสองร้อยแปดสิบ เออทั้งหมดสามร้อยสามบาทครับคุณดูเอาเรื่องจัดจัด เขาพอได้ครับฟู่เออแค่นั้นแหละ ไม่ได้อะไรนะได้อยู่ เออช็อตนี้ไหลต่อไปที คูณสี่สิบมาแล้วครับฟู่ ยังไงคูณสี่สิบแล้วคนดู โอ้โหไม่ไหลต่อนะคนดูแปดบาทคูณสี่สิบเจ็ด สามร้อยเจ็ดสิบหกบาททั้งหมดแปดร้อย เข้าไปแล้วครับคนดูเออ เอ้าพันสองนี่นะมันยังไม่นับโอ้ยนึกว่าได้แปดร้อยไม่ได้ดูวงเงินเลยครับคนดู แต่คูณมาครับ คูณมาอีก แปดบาทคูณสามเท่าไหร่ยี่สิบสี่บาทเออได้อยู่ ต้องขึ้นเบ็ดสิบแล้วปลาจังหวะนี้คนดูวิมาแล้วครับขึ้นไม่ทันคนดู วิสามร้อยสี่สิบ สามร้อยสี่บาทโอ้สามร้อยสี่สิบเฉย เกินไป ก็ได้อยู่ครับฟู ยังไงคนดู ขอขึ้นที่เบ็ดสิบเลยแล้วกันนะครับฟู ไปกันต่อครับ หยุดเขาไม่อยู่จริงกูสามโก้ โอ้ยคูณยี่สิบแจกแล้วครับคนดู มาเรื่อยๆครับ คูณยี่สิบห้า สิบบาทคนดู คูณยี่สิบเจ็ด เท่าไหร่สองร้อยเจ็ดสิบอืม ได้อยู่ครับคนดูมาเรื่อยๆนะครับฟู่เออของแท้ ของแท้แม่ประนอม ยังไง ขออีกสักบึ้ม จะไปแล้ว อืมขออีกสักบึ้มบอกแล้วไงขออีกสักบึ้มมาหูยคูณเท่าไหร่เนี่ย คูณสามสิบสามโอ้ยสามร้อยสามสิบช็อตนี้คนดู เอาเรื่องจัดจัด เออของแท้คนดู อือหือเต็มหน้าไปทีช็อตนี้ โอ้โห ยี่สิบบาทคูณยี่สิบสอง สี่ร้อยสี่สิบบาท เออเมื่อกี้อ่ะทั้งหมดสี่ร้อยห้าสิบสองบาทโอ้ยเอาเรื่องจัดคนดู ก็ได้อยู่ครับคนดูโอ้ยครับคนดูวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับก่อนที่จากไปก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใน อี พี หน้ากันด้วยนะครับสำหรับนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Make 'em spicy, Papa.